เย้
เย้
ลาลา และนี่คือเพลงใหม่ล่าสุดของพี่ลุลานะน่า
นะครับ
ครับ
รักดีนะคือน่ารักทั้งเพลงทั้งตัวพี่ลุลาก็ลุคเปลี่ยนไปเลย
ใช่แล้ว ลุคเปลี่ยนไปเลย่นะครับผมยาวผอมสวย
ใช เป็นสาวญี่ปุ่น นะฮะ
คือเขาไม่ได้ลดความอ้วน พี่ลุลาเขาลดความอ้วนไหม
<laughs> อันนี้นี่ไม่แน่ใจ
เขาผอมลงป่ะ
นะครับ แต่เราดูดูแล้วผอมลงนะนะฮะ
น่าจะผอมลงนิดๆแต่ว่าสไตล์การแต่งหน้า
ฮะ
ครับ
การทรงผมเปลี่ยนไป
คือปกติเขาจะกรีดตาก็เยอะหน่อยแต่อัน
อ่า
ครับ
นี้คือแบบไม่ค่อยกรีดตาเท่าไหร่คือดูแบบดูเป็นสาวหมวยญี่ปุ่นแล้วก็ดูแบบ
เออ
อืม
ไว้ผมยาวด้วย
ใช่
ใช่ใช่คือสาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเน้นสไตล์ธรรมชาติไงเขาจะไม่แบบใส่
เออ
อืม
ขนตาอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เสื้อผ้าใน
นะฮะ
ครับ
มิวสิกวิดีโอหลังๆก็คล้ายๆเวียดนามหน่อยๆคล้ายๆสาวเวียดนาม
ยังไงฮะ แต่จริงๆต้องบอกว่า
ครับ
ศิลปินของค่ายสนามหลวงนะครับแต่ละเบอร์นี่ต้องบอกว่าเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีคอนเซ็ปต์ที่แบบชัดเจนนะฮะ
ฮะ
อืมใช่
อื
ไล่ตั้งแต่อย่างพี่ว
ม
คือภาพและเสียงไปพร้อม
ลานะครับใช่
ภาพและเสียงไปพร้อมกัน
กันอารมณ์ประมาณนี้
ครชเชนโด
พิจิ
อืม
นะครับพิจิกาวัตเทอร์บลูส์นะครับ
กาเงี้ย โอ้โห
อืม
แต่ละคนนี่คือแบบคือชัดเจนมากนะครับใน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 สไตล์ของเขา
มากมาย ใช่แล้วนะครับ ซึ่งภาพลักษณ์นี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ส่งเสริมตัวเพลงเหมือนกันนะ
สำคัญนะผมว่า
อืม
เพื่อให้รู้ว่าแนวเพลงเป็นอย่างไรหรือว่าตัวตนของศิลปินคนนั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ ต้องครับ
ครับผมนะฮะแล้วเพลงของพี่ลุลาเพลงนี้ก็มีกลิ่นของความเป็นญี่ปุ่นอยู่เยอะเลยทีเดียวนะฮะก็ต้อง
ซึ่งครับ อืม
ครับ
ติดตามว่าอัลบั้มนี้เนี่ยนะฮะจากเป็นบอสซ่า
ครับ อือฮึ
นะฮะสนุกสนุกอัลบั้มเก่าๆเออร์เบิลละบายอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
ครับ
ฮะมาต่อเป็นอัลบั้มนี้เนี่ยทรงเพลงจะมาประมาณไหนนะฮะจากการเปิดตัวของ
ครับ
อืม
เพลงนี้น่าสนใจเลยทีเดียวครับแล้ว
ฮะฮะฮะ
ใช่แล้วนะครับ
ดูความรักผลินะฮะแล้วก็พูดถึงพี่ลุลาครับก็พูดถึงค่ายสนามหลวงช่วงนี้
ครับ
ครับ
ก็เป็นช่วงปิดทองหลังพระบุคคลคนนี้
อืม ครับ
ใครครับใครครับ
เขาอยู่ในค่ายสนามหลวงเนี่ยแหละฮะ
จริงเหรอฮะ
ใช่
เขาเป็นครีเอทีฟอยู่ในค่ายนี้
ครับผมเขาชื่อ
ครับ
นะครับ
ว่าพี่อาเธอร์ฮะคุณรุจเคยได้ยินไหม
คุณอาเธอร์
เฮ้ยผมรู้จัก
อ่ะรู้จักเหรอ
เอา
ผม
ครับเคย
อยู่แหละ
เคยเห็นเขา
เคยร่วมงานกับเขาหรือเปล่า
ไม่ไม่คือไม่เคยร่วมงานแต่ว่าผมเคยเห็นเขา
ยังไงครับ
อ๋อเคยเห็นใช่ไหมฮะ
ที่เขาถือดาบแล้วก็แบบเฮ้
เคยเห็นยังไง
มีโล่มีอีโล่อีโล่อีโล่อยู่อันนึง
ลุยลุยลุย ใช่ป่ะใช่ป่ะอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ
ขี่หลังม้าใช่ ใช่เลย
ใช่ไหมครับ
นั่นคือ
นั่นมันคิงอาเธอร์ ครับ
King of Arthur สุดยอดมากครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง King of Arthur เป็นหนังที่ดีมากๆ
นะครับ
ไม่ใช่
นะฮะที่คนให้การ
เราจะย้อนไปถึง
ไม่ใช่
ติดตามชมกัน
สมัยกรีก
ไม่ใช่
แม
นะครับผมพูดเล่น
่
ครับผม
ไม่ใช่จริงๆแล้วคือเขาเป็นบุคลากรคนหนึ่ง
ไอ้นี่ก็รับแล้วเกิน
ใช่
ก็ปูกันมาตั้งนานแล้วครับผมก็ช่วยกันขยี้
ส่งยาวมากนะครับคือเขาเป็นบุคลากรคนหนึ่งนะครับที่มีความเขาเรียกว่ามีความสำคัญและเป็นเบื้องหลังที่สำคัญที่สุดในในค่ายของสนามหลวงด้วย
ครับ อืม นะครับ ก็อยากรู้ว่าคุณอาเธอร์เนี่ย่เขาเป็นใครหน้าตายังไงแล้วเขาทำงานยังไง
ใช ครับ
เขาปิดทองหลังพระยังไงใช่
นะครับเขาจะถือดาบไหม
ว้า
แล้วชื่อนี้เนี่ยหลายคนก็จะคิดว่าเอ๊ะผู้ชายหรือเปล่าต้องมา
นะฮะ ครับ
ครับ
ติดตามกันอีกดอกด้วยว่าผู้ชายหรือผู้หญิง
อ๋อ
ครับ
นะฮะไปชมกันช่วงนี้ครับปิดทองหลัง
ไปดูกัน
แหม่ซับซ้อนนะอ่ะเชิญชมครับ
พระครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออาเธอร์ค่ะ เป็น Creative Director อยู่ที่ค่ายสนามหลวงค่ะ พื้นฐานในการคิดงานให้ศิลปิน คือเราต้องไป research ก่อนจากจากศิลปินแล้วก็ต้องไปนั่งคุยกับเขาก่อนว่า เฮ้ยโอเคคอนเซปต์คอนเทนต์เป็นยังไง แล้วเราดึงออกมาให้มันให้มันไปให้มันกลายเป็นคอนเซปต์ไอเดีย ที่ชัดเจนหนึ่งอัน แค่หนึ่งอันเหมือน key key message หนึ่ง key message แล้ว key key message นั้นจะสามารถทำให้เราออกมาทำงานได้
เหมือนฤดู เหงา ป่า ง เหลือเพียงความสดใส
คือตอนนี้สนามหลวงก็จะมีอย่างชัดเจนก็จะมีลุลาเนี่ยคือเป็นตัวอย่างหนึ่งหนึ่งศิลปินที่รู้เลยต้องการอะไรแต่ว่าด้วยด้วย character ของของดนตรีของของงานของเธอก็คือเป็นช่างคิดแล้วก็มีความเป็นแฟนตาซีในเรื่องดนตรี
ก็เพราะว่าเธอนั้นคือสตรีแห่งรักที่การที่เราร้อนแต่อ่อนหวาน
เจสเตอร์เจสเตอร์ก็เป็นโรแมนติกสมมติทุกครั้งที่เขาเพลงมาให้ฟังเนี่ยคือเขาก็จะมาเขาก็จะมาเล่าแบบมีไอเดียว่าอุ้ยที่มาอะไรยังไงก็คือคือเหมือนเขาก็เตรียมกันบ้างของเขามาแล้วคือแล้วเราก็จะเห็นบรรยากาศว่าคือเวลาที่เขาคุยกันก็จะเหมือนมี demo เขาก็จะแบบเหมือนแบบ เขาจะยังไงเขาจะแบบเออเจสเตอร์ก็จะเอ้ยพี่เอ็ดดี้ที่เป็นมือกลองอะพี่ผมใส่ลูกนี้สิเออใส่ groove อย่างนี้ไหมพี่พี่หมูก็จะเอออย่างนี้สิก็คือเหมือนด้วยความเขาสนิทกันเขาจะทำงานกันเหมือนแบบเวลาคุยกันในเรื่องงานเขาจะเหมือนคุยเล่นอะแต่ก็คือได้ออกมาเป็นงานที่มันแบบเออที่มันออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ที่ที่เราคุยด้วยบ่อยๆก็คือเอ่อแอมมี่ คือแอมมี่ที่แบบภาพลักษณ์เหมือนเขาจะเด็กอะจริงๆคือเขาโตมากนะคือแอมมี่แอมมี่เขียนเพลงเองคือแต่งเพลงเองทุกเพลงที่อยู่ในอัลบั้มไม่มีคนอื่นมาแต่งให้นางแต่งเอ้ยแอมมี่เขียนเองเพลงเองทุกทุกครั้ง แล้วก็คือคือแอมมี่เป็นคนเขียนเพลงเก่งอะในความรู้สึกเรานะคือในเรื่องของเพลงก็ก็จะเป็น sound อย่างชัดเจนเนี่ย sound The Bottom ก็คือมีความเป็นแบบ rock and roll vintage ที่คือตอนนี้เขากำลังทำกันอัลบั้มกันอยู่ก็แอบเล่าให้ฟังว่าแบบเออมันจะมีความเป็น modern vintage อะไรเงี้ยค่ะ
ที่ฉันรักยังเป็นคนเดิมไหม
ค่ะยังไงก็ฝากแล้วก็จริงๆถ้าถ้าติดตามหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสนามหลวงเกี่ยวกับศิลปินเกี่ยวกับทีมงานก็ให้ให้เข้ามาที่ Facebook สนามหลวงนะคะมาคุยกันติดตามผลงานของสนาม
เย้
เย้
ปิดทองหลังพระช่วงนี้คือพี่อาเธอร์นั่นเองครับ
และนั่นครับ พี่อาเธอร์คุณอาเธอร์
Creative Director ชื่อตำแหน่งเขานะ
นะครับของสนามหลวงเขาเป็นผู้หญิงนะครับ
ครับ อืม
ผมเข้าใจผิดใช่ไหมฮะเฮ้
<laughs>
ยเออผมว่าโอเคฮะช่างมัน
อ่ะ
ขยี้ขยี้
เถอะครับ
โดยส่วนตัวนี้ผมก็ได้มีโอกาส
ไม่เลิกเลย
ครับผม
ร่วมงานกับพี่อาเธอร์อยู่
อ่ะเป็นไงบ้างครับ
ใช่ใช่
นะครับเพราะก็จะทำงานอยู่ที่สนามหลวงอยู่
พี่เธอ ครับ
นะครับแล้วก็คือเขาเป็นคนที่มีความคิดที่เป็นระบบแล้วก็สร้างสรรค์
อ๋อ
อืม
คือเขาจะเป็นคนที่อัปเดตเรื่องราวตลอดเวลาเพราะแฟชั่นมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆไง
ครับ อืมต้องอัปเดตตลอดเวลาเนาะไม่งั้น
นะครับ อืม
คือหน้าที่หลักๆของพี่เธอคือดู
ก็จะตก
ลุคของศิลปินหรือยังไงฮะ
ก็คือศิลปินเนี่ยมันมันจะมี keyword อะไรบางอย่างที่สะท้อนตัวตนของคนนั้นๆแล้วพี่อาเธอร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่หาไอ้ตัวนี้มา
ครับ เป็นเป็นคนดึงตรงนั้นออกมา
ครับ
แล้วก็มาขยี้ต่อว่าศิลปินคนนี้อย่างเช่นอ่ะสมมุติถ้าเกิดเป็นพี่จิกาเนี่ยเป็น
ครับ
อ่า
เพลงเขาออกสไตล์ยุคเจ็ดสิบ แปดสิบ
อ่าฮะ
ก็จะมาขยี้ว่าในยุคนั้นเนี่ยมีอะไรที่โดดเด่น
อ่า
การแต่งกายการอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ศิลปะหรืออะไรต่างๆนานาทุกอย่างเขาก็จะไปหามาแล้วก็เอาออกมาสร้างเป็นซีดีเป็น เอ็ม วี อะไรเงี้ยทุกอย่างมันจะสะท้อนภาพ
คือมันจะลิงก์กันหมดเลย
ของศิลปินตัวนั้นใช่
เหมือนช่วยขยายภาพให้ศิลปินให้ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้ว
ก็คือทั้งปก
อารมณ์ประมาณนี้
ครับ
อัลบั้มทั้งแนวทางของอัลบั้มแนวดนตรีด้วย
อืม
อืม
ครับ
มันต้องไปอย่างนั้นหมดเลยใช่ไหมมันต้องไปไปทางในกันหมดเลย
ใช่
ซึ่งทุกสิ่งอย่างนี้ก็เป็นการคุยกับศิลปินมาก่อนด้วย
ชัดเจน อืม
อืม
นะครับว่าตัวตนจริงๆเขาอยากเป็นยังไง
อยากคุยด้วยอ่ะ ผมคุยด้วยได้ไหมอ่ะจะได้รู้นะครับว่าจะได้เป็น
ให้ช่วยขยายอ่ะ
เอาพูดถึงรุจอย่างรุจออกอัลบั้มมาสองอัลบั้มเนี่ย
ยังไงนะครับ ครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับในในการใน part ของครีเอทีฟเนี่ย
ทุกคนก็จะเข้าใจว่าเราเป็นแบบรักโรแมนติกนะครับ
อืม
อืม
ถามว่าจริงๆแล้วดูจากรายการมาถ้าใครที่ติดตามรายการ Live at G มาตลอดช่วงที่รุจออกนะครับ
ครับ จริงๆแล้ว
คงจะรู้ว่าไม่ใช่
เป็นรักตลกเป็นรักตลกเลอะเทอะ
<laughs> รัวมาก
รักบ้าบอแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย รักบ้า
ไอ้
ครับ
บอ
พอนะครับเปลี่ยนเรื่องดีกว่านะครับ
อ่าฮะ
ครับ
ต้องบอกว่า
อืม
อีกหนึ่งศิลปินวงนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในค่ายสนามหลวงเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ที่เราได้ดู
อืม
เอ็ม วี ไปตะกี้นี้นะที่เราเห็นกันนะครับ
มันมากครับเพลง
ครับ
ถูกต้องโอ้
นี้โห groove นี่แบบใครไม่เต้นนี่แบบว่าถือว่าคุณ
<laughs> นะเป็นเพลงที่แต่งมาเพื่อเล่นสด
ใช่
คุณมี
จริง
ถูกต้อง
ต่อมอะไรที่แบบว่าไม่รับรู้ความสนุกในร่างกายแล้วล่ะนะฮะเป็นเพลงที่
ๆครับ
คุณเต๋อฉันทวิชช์เพิ่งโทรมาบอกเราเอง
ครับ ยังไงฮะ
ว่าให้ช่วยตามหาผู้หญิงคนนี้ให้เขาให้หน่อย
ว่า ทำไมอ่ะ
อ๋อเพราะผู้หญิงคนนี้ของเขาหายไปคนพิเศษของเขา
อ๋อ ผมรู้แล้ว
ใช่
แฟนเขามาเล่น เอ็ม วี เพลงนี้
ถูกต้องนะครับเราก็เลยโทรจ้างให้พี่ๆ Jetset'er ช่วยตามให้นั่นเองนะฮะ
ครับ
ไปตามหาสาวชุดดำครับกับ
โอเค
ครับ
น้องพีคในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กันนะรัติการ
ครับ ครับผม
Jetset'er
yeah
จะจะดีดาดี